อ่าครับก็มีสมาชิกถามมานะครับว่าตัว Drag สี่ นะครับตัวนี้นะฮะ มีอาการขั้วหลวมนะครับ ตัวนี้ขยับได้นะครับทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็วิธีการนี้สามารถแก้ได้ตัวเองนะครับที่บ้านเลยนะครับ ก็จะสังเกตเนี่ยเราไม่ต้องแทบจะไม่ต้องแกะเครื่องอะไรเลยนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการตัวขั้วนี้ยังไงนะมันไม่มีรูให้ขันน็อตนะครับ ซึ่งมันจะมีเหล็ก ขั้วลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง มันเป็นกาวนะฮะอันนี้จะสาธิตให้ชมนะครับ มันจะ ต้องหาอะไรงัดเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องใหม่ๆกาวมันก็จะแข็งหน่อยแนะนำว่าเอาลมร้อนเป่าก่อนนะครับ ถ้าไม่มีลมร้อนก็ต้องใช้ความพยายามกันนิดหนึ่งนะครับ ในการจะเอามันออกนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะเจอน็อตสองตัวลักษณะนี้เลยนะครับ ก็ใช้เป็นไขควงปากแฉกธรรมดานะครับ ขันออกได้เลยนะครับ นี่นะฮะขันเข้าขันออกได้เลยนะครับ มันก็จะแก้อาการหลวมของตัว ขั้วตัวนี้ได้นะครับอ่ะก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ